สักครู่นะคะเพราะเรื่องที่ฉันจะแจ้งนะคะแน่นอนว่าเป็นผลร้ายแรงเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางเราเนี่ยจะต้องทำการบันทึกเสียงของคุณไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ไม่อนุญาตให้มีเสียงบุคคลที่สามนะคะแทรกซ้อนค่ะ
อ๋อ อ๋อครับอ่ะโทรโทรมาจากไหนนะครับ
สภ.เมืองนนทบุรีค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานนะคะ ดิฉันร้อยตำรวจตรีหญิงปนัดดารุ่งเรืองผลค่ะ
อ๋อครับร้อย ร้อยร้อยตำรวจตีอะไรนะครับ
ค่ะ ปนัดดารุ่งเรืองผลค่ะปนัดดาค่ะ
ปะปนัดดาครับ
ค่ะปนัดดารุ่งเรืองผลค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานนะคะ จากสภ.เมืองนนทบุรีค่ะ ค่ะ คือทางเรามีเรื่องมาแจ้งคุณทราบค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหรือยังคะ
อ๋อพื้นที่ส่วนตัวแล้วครับอยู่ในห้องนอนครับ
ค่ะ คือเมื่อสักครู่นะคะ ทางเราได้รับเอกสารฉุกเฉินนะคะ มาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ เพื่อมาแจ้งคุณทราบค่ะ เพื่อให้คุณนะคะนำบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะคะ เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ หรือกระทรวงยุติธรรมค่ะเพื่อให้คุณนะคะ
อ๋ออาอะไรนะครับกรม กรมกรมอะไรนะครับ
ค่ะนะคะ
กรมกรมอะไรนะครับ
ค่ะคือ กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ คือเมื่อสักครู่นะคะ ทางเราได้รับเอกสารฉุกเฉินนะคะ มาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
ครับ
จะมาแจ้งให้คุณทราบนะคะ ค่ะเพื่อให้คุณนะคะนำบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะคะ เดินทางที่กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะหรือกระทรวงยุติธรรมนะคะ เพื่อให้คุณนะคะ ไปแสดงตัวตนค่ะหรือแสดงความบริสุทธิ์ของคุณเองนะคะ เกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินของนายฉันทวิชฉัตรมงคลค่ะ คือไม่ทราบว่าตรงนี้คุณเคยรู้จักกับเขามาก่อนหรือ
นายนายนายอะไรนะครับ นายนายอะไรนะครับ
นายฉันทวิชฉัตรมงคลค่ะ นายฉันทวิชฉัตรมงคลค่ะ
ครับ
อ่ะไม่ทราบว่าตรงนี้คุณเคยรู้จักกับเขามาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เคยครับ
ไม่เคยนะคะ ค่ะอย่างตรงนี้ฉันจะชี้แจงให้คุณฟังนะคะ ว่าทำไมทางเราเนี่ยต้องติดต่อหาคุณมานะคะ แล้วคุณมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงนะคะ
ครับ
ค่ะคือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ได้เข้าจับกุมตัวนายฉันทวิชฉัตรมงคลนะคะ ที่บ้านพักที่กรุงเทพค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบสมุดบัญชีค่ะมากกว่า สามสิบบัญชีนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ค้นพบสมุดบัญชีเป็นของกรุงศรีเลขบัญชีลงท้ายด้วย หนึ่งสองแปดสาม ค่ะ ซึ่งจดภายใต้ชื่อของคุณกิติศักดิ์นะคะกรุงไทยสงฆ์ค่ะ
ครับท่านธนาคารอะไรนะครับ
บัญชีเล่มนี้
ท่านธนาธนากรุงศรีอ๋อครับ
กรุงศรีค่ะ
กรุงศรีกรุงศรีคาฟอร์แคท
ค่ะ
ใช่กรุงศรีคาฟอร์แคท
ค่ะ ค่ะ
อ๋อกรุงศรีคาฟอร์แคทใช่ไหมครับ
กรุงศรีอยุธยาค่ะ
อ๋อครับ
กรุงศรีอยุธยาค่ะ ค่ะ เล่มเหลืองอะค่ะ
ครับ
ค่ะอยู่ ค่ะ ซึ่งบัญชีเล่มที่บัญชีที่จดภายใต้ชื่อของคุณนะคะ ถูกใช้ในคดีฟอกเงินอย่างผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งตรงนี้เองค่ะคุณได้ไปข่มขืน
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรนะครับผิดกฎหมายเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่ะดิฉันแจ้งว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะเขาได้พบสมุดบัญชีที่เป็นบัญชีของกรุงศรีเลขบัญชีลงท้ายด้วยหนึ่งสองแปดสามค่ะซึ่งจดภายใต้ชื่อของคุณกิติศักดิ์นะคะกรุงไทยสงฆ์ค่ะ
ครับ
อยู่ที่บ้านของนายฉันทวิชัดมงคลนะคะแล้วบัญชีที่เป็นชื่อของคุณนะคะถูกใช้ในคดีฟอกเงินค่ะอย่างผิดกฎหมายค่ะ
ครับ ผิดผิดกฎหมายนี่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับอะไรครับ
ยาเสพติดค่ะ
ยาเสพติด ยาเสพติดประเภทหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ยา
ประเภทหนึ่งค่ะ
ประเภทหนึ่งคืออะไรครับ
ยายาบ้าค่ะคุณรู้จักหรือเปล่าคะ
ยา ยาบ้า ยาบ้ากินแล้วเป็นบ้าใช่หรือเปล่าครับ หรือยายังไง
คุณคะคุณไม่รู้จักหรอคะ
ไม่รู้จักครับ รู้จักแต่ยาพาราครับ
อะไรนะคะ
รู้รู้รู้จักแต่ยาพาราครับ
อืมค่ะอ่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะคุณเนี่ยได้เป็นคนเปิดสูงบัญชีเล่มนี้ขึ้นมาหรือเปล่าคะ
สมุดบัญชีเปิดครับ แต่ไม่ใช่เปิดของกรุงศรีครับ
อ่าอ่ะค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะคุณเป็นคนเปิดหรือไม่ได้เป็นคนเปิดเนี่ยทางเราไม่ทราบหรอกนะคะแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ค้นพบสมุดบัญชีที่เป็นชื่อของคุณนะคะอยู่ที่บ้านของนายฉัตรวิชัดมงคลค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยจะต้องตามตัวเจ้าของบัญชีนะคะ
ครับ คือคือผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เพื่อให้เข้าไปให้อ่าค่ะให้คุณฟังก่อนค่ะ
ครับ มันตื่นตื่นเต้นครับไม่เคยทำผิดกฎหมายครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะคุณ
มันตื่นเต้น ไม่เคยทำผิดกฎหมาย
คุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะคะคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายค่ะดิฉันกำลังสอบถามคุณอยู่ค่ะ
ครับ ก็เลยตื่นเต้น ครับ
อ่าค่ะดิฉันขอสอบถามคุณเพิ่มเติมนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณเคยเป็นลูกค้าของกรุงศรีอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
กรุงศรีนี้ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะคะค่ะแล้วคุณเคยทำบัตรประจำตัวประชาชนหาย
ครับ